สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 5 มีนาคม 2564 นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้ยังคงอิงทางลงต่อนะคะ เราให้กรอบ 1520-1540 นะคะ ก็ sentiment ลงทุนของตลาดหุ้นทั่วโลกยังคงอิงทางลงนะคะ ตัวนำโดยตัวตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้นะคะ ก็ค่อนข้างมีความผิดหวังจากถ้อยแถลงของประธานเฟดนะคะ ว่า ก็ยังคิดว่ายังไม่ได้ดำเนินการใดๆในเรื่องของ การปรับลดเพิ่มตัวมาตรการเข้ามาช่วย curb ตัวความวิตกกังวลใน ตลาดบอนด์นะคะตัวราคา bond yield ตัว bond yield ของสหรัฐอายุ 10 ปีเนี่ยก็ยังดีดตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะตลาดสุดเนี่ยก็คือกลับมายืนเหนือระดับ 1.5% อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ค่อนข้างจะทำให้มีแรงเทขายออกมามากทั้งในตลาดบอนด์แล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นด้วยนะคะนำโดยดัชนี NASDAQ เมื่อวานลงไป 2.11% นะคะดาวโจนส์ลดลงไป 1.11% S&P 500 ลดไป 1.34% นะคะก็จะเป็นการสะท้อนภาพที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าแรงเทขายที่มีเข้ามาในสินทรัพย์เสี่ยงยังคง มีต่อเนื่องนะคะแล้วก็ ในส่วนของตัว growth stock ที่เคยขึ้นไปเยอะๆอย่าง หุ้นและเทคหลายๆตัวใน NASDAQ เนี่ยยังคง นำหนิ่งลงนะคะ มากกว่าตัว value stock นะคะโดยอัตราส่วนนะคะ ก็ถือว่ายังไม่ได้รับข่าวดีนะคะสำหรับ การจับตาดูการ ดำเนินการของทางเฟดนะคะต่อเรื่องของตัวบอนด์ยิวนะคะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเพราะเฟดยังคงให้คำมั่นในเรื่องของ การความต้องการที่จะรอดูเรื่องของการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจที่สะท้อนออกมาจากเรื่องของการจ้างงานในสหรัฐที่จะต้องกลับมาเต็มกำลังก่อนนะคะถึงแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะเร่งตัวขึ้นมากกว่าเป้าหมายไปในบางช่วงนะคะก็คือ เขาคงไม่ใช่เหมาะจะเฝ้าจับตาดูว่าพอแตะระดับ 2% แล้วจะต้องดำเนินการนะคะคือเขาบอกว่าก็ถ้ามันจะเกินสัก 2% ไปอีกสัก 1-2 ไตรมาสหรือมากกว่านั้นเนี่ยก็คงไม่ได้มีผลกระทบจะทำให้ตัวเงินเฟ้อผู้บริโภคในระยะยาวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะขอดูความเชื่อมั่นในเรื่องของการฟื้นตัวของทางด้านเศรษฐกิจที่สะท้อนออกมาจากเรื่องของการจ้างงานที่กลับเข้ามาอย่างเต็มที่ซะก่อนนะคะตรงนี้ค่อนข้างจะทำความผิดหวังให้กับตลาดนักลงทุนในตลาดนะคะ แต่ตัวที่เข้ามาช่วยประคองนะคะอาจจะมีเรื่องของราคาน้ำมันนะคะในช่วงนี้ที่ดีดตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อวานนี้จบสิ้นการประชุม OPEC Plus ไปนะคะก็ มีเรื่องของ คำยืนยันในการ คงกำลังการผลิตที่ 7.2 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะไปจนถึงเดือนเมษายนปี 64 นะคะก็ นำโดยซาอุดิอาระเบียพี่ใหญ่นะคะยืนยันจะอาสาลดกำลังการผลิตน้ำมันของตนเองลง 1 ล้านบาร์เรลต่อวันลงไปอีก 1 เดือนนะคะก็ยังเป็นการสะท้อนความสามัคคีในกลุ่มนะคะที่จะช่วยกันประคับประคองตัวราคาน้ำมันให้มีเสถียรภาพนะคะแล้วก็ยังคงยืนยันในเรื่องของการลดกำลังการผลิตอยู่นะคะเมื่อวานนี้ก็ตัวราคาน้ำมันดิบที่เวสต์เท็กซัสแล้วก็เบรนท์เนี่ยดีดตัวขึ้นเหนือ 4% กันทั้งคู่นะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่จะทำให้ ตัวหุ้นกลุ่มพลังงานบ้านเราอาจจะเข้ามาช่วยประคองการอ่อนตัวของตลาดบ้างได้บ้างในระดับหนึ่งนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยแรงกดดันจากภูมิภาคนะคะตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยน่าจะยังคงส่งผลให้เซ็นในอิงทางลงอยู่นะคะส่วนตัว Pick of the Day ของเรานะคะ Stock Pick ของเราวันนี้2ตัวนะคะเราแนะเลือกตัวบ้านปูเข้ามานะคะเป็นตัวแรกนะคะจากในส่วนของราคาถ่านหินแล้วก็ก๊าซที่ดูดีนะคะแล้วก็ตัวลูกมีลุ้นโครงการใหม่ด้วยนะคะคือตัว BPP นะคะในส่วนของราคาก๊าซราคาถ่านหินแล้วก็ก๊าซเนี่ยเนื่องจากว่ามีการซื้อแหล่งก๊าซใหม่เมื่อปีก่อนนะคะทำให้กำลังการผลิตก๊าซเนี่ยเพิ่มขึ้น4เท่าตัวนะคะสำหรับ เพิ่มขึ้น4เท่านะคะสำหรับตัวบ้านปูนะคะแล้วก็ให้จับตาดูตลาด US นะคะซึ่งกำลังฟื้นตัวนะคะหลังจากตัวสถานการณ์โควิด -19 ได้คลี่คลายนะคะราคาก๊าซเฉลี่ยใน Q1 เนี่ยก็เลยเพิ่มขึ้นราวประมาณสัก 20% year on year นะคะส่วนราคาถ่านหินเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 31% year on year นะคะแล้วก็เขามีรายได้ในเทอมของดอลลาร์ด้วยนะคะก็เขาจะยิ่งได้อานิสงส์ดีนะคะในช่วงของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าในช่วงนี้นะคะคาดว่าจะพลิกปีนี้จะพลิกกลับมามีกำไรได้นะคะ แล้วก็ในตัวของลูกนะคะตัว BPP นะคะก็มีลุ้นในเรื่องของโครงการใหม่นะคะก็จะได้ประโยชน์สำหรับตัวบ้านปูด้วยเพราะถือหุ้นอยู่ 78% นะคะกำลังจะมีการลุ้นปิดดีลนะคะซื้อโครงการโรงไฟฟ้าอยู่ที่ USA นะคะซึ่งเป็นส่วนเพิ่มกำไรของบ้านปูเข้ามาอีกทางหนึ่งนะคะตัวที่2ที่เราเลือกเข้ามาคือตัวเซนเทลนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์เรื่องของผู้ติดเชื้อภายในประเทศที่ดูดีขึ้นนะคะบวกกับตัวรัฐบาลที่ให้มาตรการผ่อนคลายเรื่องมาตรการต่างๆเนี่ยจะทำให้ทั้งธุรกิจอาหารแล้วก็โรงแรมเนี่ยฟื้นตัวปรับตัวดีขึ้นนะคะซึ่งตัวมาตรการของภาครัฐที่จะช่วยหนุนการท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น target หลักของทางรัฐบาลเหมือนกันนะคะก็น่าจะมีออกมาต่อเนื่องนะคะอย่างเช่นเรื่องของการขยาย โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3นะคะเพิ่ม2ล้านสิทธิ์ห้องพักนะคะซึ่งจะใช้ได้ถึงเดือนกรกฎาคมนะคะแล้วก็ยังมีโครงการเรื่องของการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะอย่างเช่นพวกวัคซีนพาสปอร์ตแล้วก็ Area Hotel Quarantine นะคะก็จะทำให้การท่องเที่ยวกลับมาคึกคักได้อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยเฉพาะยิ่งในช่วงไตรมาส 2 ของปี 64 นะคะส่วน Technical Pick วันนี้ 3 ตัวนะคะก็จะมีBM นะคะ AOT แล้วก็ตัว Ichitan ค่ะ
ค่ะก็ เมื่อคืนนี้นะคะทาง OPEC เนี่ยก็สรุปว่าตกลงว่าคงกำลังการผลิตต่อนะคะจนถึงเดือนเมษายนนะคะ ที่ประชุมกลุ่ม OPEC ก็มีมติร่วมกันนะคะที่จะคงเพดานการผลิตน้ำมันนะคะที่ระดับ 7.2 ล้านบาร์เรลต่อวันไปจนถึงเดือนเมษายน 64 นะคะโดยซาอุดิอาระเบียเองเนี่ยก็สมัครใจที่จะปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันนะคะ1 ล้านบาร์เรลออกไปนะคะอีก1เดือนนะคะแต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเงื่อนไขก็มีอนุญาตให้รัสเซียแล้วก็คาซัคสถานเนี่ยปรับเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะก็จะมีการส่วนการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็จะมีประชุมครั้งถัดไปเนี่ยก็คือวันที่1เมษายน64นะคะโอเปกคาดนะคะโดยอุปสงค์น้ำมันปี64เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 5.8 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะสู่ระดับ 96 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะจากความต้องการใช้น้ำมันที่ฟื้นตัวนะคะ ข่าวดังกล่าวเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ก่อนหน้านะคะว่ากลุ่ม OPEC Plus เนี่ยจะเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันอีกราว 500,000 บาร์เรลต่อวันนะคะอย่างน้อยนะคะหลังเห็นอุปสงค์น้ำมันฟื้นตัวนะคะแล้วก็การคลายล็อกดาวน์ในประเทศต่างๆมากขึ้นนะคะมองบวกค่ะต่อข่าวดังกล่าวนะคะว่าจะหนุนหุ้นในกลุ่มตัวพลังงานและก็ปิโตรนะคะยังชอบ PTTEP PTTGC แล้วก็ TOP นะคะ
ก็เป็นตัว ILM นะครับก็มี Conference Call นะครับก็มองในไตรมาสในปี 64 นะครับ ฟื้นตัวขึ้นนะครับทีนี้ถ้ามาดูในเรื่องของภาพรวมในปี 63 นะครับกำไรเนี่ยปรับตัวลดลงไป 29.3% year on year นะครับอันนี้ก็เนื่องมาจากการล็อกดาวน์นะครับทำให้สาขาทั้งหมดเนี่ย ต้องปิดไปในช่วงของ 22 มีนาถึงวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับกระทบกับรายได้ทั้งปีเนี่ยให้ลดลงไป 17% นะครับแต่อัตรากำไรขั้นต้นนะครับบวกขึ้น 2.4% มาอยู่ที่ 46% อันนี้ก็จากการปรับปรุงประสิทธิภาพแล้วก็ มิกของสินค้านะครับทั้งนี้เนี่ยการควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างเข้มงวดนะครับก็ทำให้ SG&A นะครับปรับตัวลดลงไป 16% นะครับโดยกำไรเนี่ยปรับตัวลดลงไป 29.3% มาอยู่ที่ 421 ล้านบาทนะครับทั้งนี้หากเทียบเป้าที่ตั้งไว้ของตัว ILM นะครับยังสามารถทำได้เกินเป้าทั้งในเรื่องของอัตรากำไรขั้นต้นนะครับ SG&A แล้วก็ในส่วนของสินค้าคงคลังนะครับสำหรับปัจจัยที่จะเข้ามาหนุนในปี 64 ให้ฟื้นตัวนะครับก็คือหนึ่งในเรื่องของเน้น online sale นะครับต่อเนื่องหลังจากปี 63 นะครับยอดขายจากออนไลน์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 154% นะครับ year on year โดยคาดจะโตอย่างน้อยอีก 80% นะครับ ในปีนี้นะครับจากการเน้นทำธุรกิจกับ partner ใหม่ๆแล้วก็การเพิ่มชนิดของสินค้านะครับ2นะครับสินค้าแบรนด์ unique นะครับจะขยายตลาดในต่างจังหวัดนะครับเน้น ลูกค้าขนาดกลางและเล็กเพิ่มขึ้นนะครับรวมไปถึงขยายสินค้าเข้าสู่ชุดครัวเรือนนะครับ3ก็คือเพิ่ม franchise store นะครับในต่างประเทศนะครับที่บรูไนอินโดนีเซียแล้วก็เวียดนาม6แห่ง4ก็คือในการเพิ่ม dealer ในต่างจังหวัดนะครับ 15-20 รายนะครับ5ก็คือปล่อยเช่านะครับคลังสินค้านะครับคาดว่าจะเพิ่มรายได้ราว10ล้านบาทต่อปีนะครับแล้วก็6ในเรื่องของการลงทุนนะฮะคาดว่าจะใช้เม็ดเงินลงทุนอยู่ที่250ล้านบาทนะครับ เป้าในปี 64 นะครับ ที่ผู้บริหารให้ไว้ก็คือในเรื่องของ1นะครับมองว่าตัว Same Store Sales Growth เนี่ยจะกลับมาเป็นบวกได้นะครับ2ก็คือในเรื่องของอัตรากำไรขั้นต้นจะเพิ่ม 25-50 basis point 3 ก็คือในเรื่องของ SG&A นะครับต่อ Operation Revenue นะครับจะลดลง 50-100 basis point นะครับโดยในปีที่ผ่านมาเนี่ย นับว่าทำได้ดีนะครับในเรื่องของ SG&A ต่อ Operating Revenue นะครับเรายังคงคำแนะนำซื้อนะฮะสำหรับตัว ILM นะครับราคาพื้นฐานเนี่ยเราให้ไว้ที่ 15.75 บาทนะครับต่อไปก็เป็นอัปเดตในตัวของ โทเรเซนไทย TTA นะครับกำไรในไตรมาส 4 นะครับกำไรปกติเนี่ยก็ถือว่าออกมาใกล้เคียงกับที่เรามองเอาไว้นะครับมาอยู่ที่160 ล้านบาทจากที่มองไว้154 ล้านบาทนะครับแต่เนื่องจากในไตรมาส 4 มีรายการพิเศษเข้ามาด้วยนะครับก็เลยทำให้กำไรสุทธิเนี่ยปรับตัวลงมาอยู่ที่110 ล้านหรือลดลง 23% เทียบ year on year นะครับโดยการดำเนินงานในแต่ธุรกิจนะครับก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับก็คือในเรื่องของธุรกิจเดินเรือนะครับค่าระวางเรือเนี่ยปรับตัวลดลงไป 16.1% year on year นะครับแล้วก็ 1.4% Q on Q นะครับส่วนต้นทุนเนี่ยปรับตัวลดลงไปประมาณสัก 4% year on year แต่โตขึ้น 5% Q on Q นะครับประกอบกับการเช่าเรือภายนอกนะครับลดลงส่งผลให้เรือให้บริการนะครับโดยเฉลี่ยในไตรมาส 4 เนี่ยอยู่ที่ 29.5 ลำนะครับจากปีก่อนที่ 33 ลำก็เลยทำให้รายได้ปรับตัวลดลงไป 34% แล้วก็ต้นทุนลดลงไป 41% นะครับกำไรสุทธินะครับในส่วนของธุรกิจเดินเรือเนี่ยอยู่ที่243 ล้านนะครับลดลงไป 28% 2 ก็คือในเรื่องของธุรกิจบริการนอกชายฝั่งหรือตัว Mermaid นะครับอัตราการใช้งานสินทรัพย์ในไตรมาสนี้เนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ 53% จากปีก่อนที่ 87% หลังจากเรือกลับเข้ามาทำงานได้ครบนะครับหลังการเข้าอู่ซ่อมนะครับแต่วันทำงานลดลงก็เลยส่งผลให้รายได้ปรับตัวลดลงไป 16% การปรับขนาดองค์กรทำให้ต้นทุนเนี่ยปรับตัวลดลงไป 23% นะครับแล้วก็มีขาดทุนจากรายการพิเศษเนี่ยลดลงนะครับจาก133ล้านลงมาเหลือ97ล้านนะครับก็เลยทำให้ TTA รับรู้ขาดทุนสุทธินะครับลดลงมาอยู่ที่106ล้านบาทจากปีก่อนที่147ล้านนะครับสำหรับธุรกิจปุ๋ยก็คือตัว PMTA นะครับปริมาณการขายปุ๋ยเนี่ยลดลงไป 17% อันนี้ก็จากการส่งออกปุ๋ยที่ลดลงนะครับก็เลยส่งผลให้รายได้ลดลงไป 13% ต้นทุนลดลงก็ไปในระดับเดียวกันก็คือ 13% นะครับก็เลยทำให้ TTA เนี่ยรับรู้กำไรอยู่ที่27ล้านนะฮะลดลงไป 29% ส่วนธุรกิจโฮลดิ้งแล้วก็การลงทุนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยธุรกิจอาหารก็คือในตัวของ Pizza Hut นะครับแล้วก็ Taco Bell ธุรกิจถ่านหินของตัว UMS นะครับท่าเรือแล้วก็ธุรกิจน้ำนะครับยังมีกำไรอยู่นะครับแต่เมื่อรวมกับ TTA ซึ่งเป็นบริษัทแม่นะฮะที่เป็น Holding Company นะครับ ตัวก็เลยยังมีขาดทุนอยู่ที่54ล้านนะครับซึ่งลดลงจากปีก่อนอยู่ที่87ล้านนะครับ ถ้าดูทั้งปีนะครับขาดทุนเนี่ยจะอยู่ที่ 945 ล้านนะครับหลักๆก็มาจากการขาดทุนนะครับ ในการขายบริษัทร่วมของบริษัทลูกก็คือตัว Mermaid นะครับ หากไม่มีรายการดังกล่าวนะขาดทุนในปีนี้เนี่ยก็จะอยู่แค่เพียงประมาณสัก500ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นการอ่อนตัวจากธุรกิจเดินเรือนะครับแล้วก็ตัว Mermaid ที่ขาดทุนเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับในปี 64 เนี่ยเรามองว่าธุรกิจจะกลับ มาได้อย่างแข็งแกร่งนะครับจากการฟื้นตัวของธุรกิจต่างๆนะครับโดยธุรกิจเดินเรือเนี่ยน่าจะโดดเด่นที่สุดนะครับเนื่องจากตัวดัชนี BSI นะฮะซึ่งเป็นขนาดเรือของ TTA เนี่ยปรับตัวขึ้นแข็งแกร่งนะครับในช่วงของ1มกราคมถึง3มีนานะครับปรับตัวขึ้นมาแล้วเนี่ย 30% เมื่อเทียบกับไตรมาส 4 แล้วก็ 114% เมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ปีก่อนนะครับค่าระวางเรือในท้องตลาดเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาอยู่เฉลี่ยขึ้นมาอยู่ที่ 14,000 เหรียญนะครับแต่ถ้าหากดูวันสุดท้ายนะครับที่รายงานเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ 20,800 เหรียญนะครับก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับประกอบกับมีการซื้อเรือเพิ่มเข้ามาแล้วตอนนี้3ลำนะครับแล้วก็มีแผนที่จะซื้อเพิ่มในปีนี้เนี่ย 2-3 ลำนะครับ ตัว TTA เนี่ยถือว่ามีความสามารถในการ ทำค่าระวางเรือได้ดีกว่าตลาดนะครับโดยในปี 62-63 เนี่ยทำได้ดีกว่าตลาด 16-22% เราก็มองว่าน่าจะเป็นทิศทางเดียวกันที่จะเห็นการทำรายได้เนี่ยได้ดีนะครับกว่าตลาดนะครับก็คาดว่าในไตรมาสหนึ่งเนี่ยกำไรจะกลับมาเติบโตได้อย่างโดดเด่นนะครับ ที่เมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ไตรมาสหนึ่งขาดทุนที่124ล้านนะครับ2ก็คือในเรื่องของธุรกิจนะครับนอกชายฝั่งนะครับ มีสัญญางานนะครับอยู่190ล้านเหรียญนะครับซึ่ง 56% นะครับหรือราว 3,240 ล้านเนี่ยจะรับรู้ในปีนี้นะฮะซึ่งสูงกว่ารายได้ของปี 63 ไปแล้วนะครับส่วนอีก 44% เนี่ยจะรับรู้ในปี 65 นะครับสัญญางานเนี่ยคาดว่าน่าจะมีเพิ่มอีกในช่วงหลังนะครับเนื่องจากก็มีการเจรจาสัญญางานเพิ่มอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะทำให้การฟื้นตัวนะครับของตัว Mermaid เนี่ยกลับมาดีขึ้นโดยจะเห็นชัดตั้งแต่ในครึ่งปีหลังนะครับส่วนธุรกิจปุ๋ยก็ยังคงดีต่อเนื่องนะครับส่วนธุรกิจการลงทุนเนี่ยในส่วนพิซซ่าฮัทนะครับจะมีการขยายสาขาอีก10 ถึง 15 แห่งจากปัจจุบันที่มี169 แห่งนะฮะแล้วก็ทาโก้เบล5 ถึง 10 แห่งจากปัจจุบันที่มี8แห่งนะครับธุรกิจอาหารเนี่ยน่าจะคาดว่าน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะครับเนื่องจากในปี 63 เนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากตัวโควิดนะครับเราก็ได้มีการปรับนะครับ กำไรนะครับในปีนี้ขึ้นนะครับจากการปรับค่าระวางขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการปรับตัว Mermaid ให้มีผลประกอบการที่ดีขึ้นนะครับก็ปรับกำไรขึ้นจากเดิมเนี่ยที่ให้ไว้538ล้านมาเป็น885ล้านนะครับปรับมาใช้ Price per book นะครับบน ฐานด้านบนนะครับคือ 0.84 เท่านะครับราคาพื้นฐานเนี่ยปีนี้จะอยู่ที่ 9.30 บาทนะครับก็ยังคงคำแนะนำทยอยซื้อนะฮะสำหรับตัว TTA
ค่ะสำหรับตัว CENTEL นะคะก็ธุรกิจโรงแรมในมัลดีฟส์2แห่งนะคะยังคงปรับตัวดีขึ้นนะคะโดย RevPAR เดือนมกราคมติดลบอยู่ที่เพียง 58% นะคะถือว่าดีขึ้นมากจากไตรมาส 4 นะคะที่ RevPAR ติดลบที่ 85% นะคะแต่ว่ายังคงไม่สามารถชดเชยได้ทั้งหมดนะคะจาก หลักๆก็มาจากในประเทศที่ชะลอตัวนะคะโดยจากหนึ่งก็คือตัวธุรกิจโรงแรมเองนะคะที่ปิดให้บริการบางส่วนนะคะในเดือนมกราคมเหลือเปิดเพียง4แห่งนะคะจากไตรมาสก่อนเปิดที่11แห่งนะคะส่งผลให้ตัว RevPAR เดือนมกราคมติดลบเพิ่มขึ้นที่ 88% นะคะเป็นผลจากตัว occupancy rate อยู่ที่เพียง 10% นะคะแล้วก็ธุรกิจอาหารเองตัว same store sale ติดลบประมาณ 30% นะคะในเดือนมกราคม โดยแม้ว่าต่อมาจะทยอยเปิดโรงแรมบ้างนะคะแล้วก็ same store sale เดือนกุมภาพันธ์ดีขึ้นเล็กน้อยนะคะเหลือติดลบอยู่ที่ 24-25% นะคะหลักๆก็มาจากการผ่อนคลายมาตรการของภาครัฐแล้วก็ margin ของธุรกิจอาหารที่ดีขึ้นนะคะจากการทำโปรโมชั่นในหลายๆแบรนด์แล้วก็การควบคุมต้นทุน packaging ได้ดีขึ้นนะคะแต่ว่ายังมองการฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะทำให้การดำเนินงานปกติไตรมาส 1นะคะคาดจะชะลอตัว year on year แล้วก็ลดลงต่อเนื่อง Q on Q นะคะแต่อย่างไรก็ดีจาก ฐานที่ต่ำมากในไตรมาสก่อนนะคะอันเนื่องจากการบันทึกรายการพิเศษสำรองด้อยค่าสินทรัพย์เข้ามานะคะทำให้มองผลประกอบการไตรมาส 1ของปี 64นะคะคาดจะปรับตัวดีขึ้น Q on Q นะคะแต่ว่ายังคงปรับตัวลดลง year on year ค่ะ ทางฝ่ายก็มีมุมมองบวกมากขึ้นนะคะในครึ่งหลังนะคะจากการฟื้นตัวของธุรกิจโรงแรมแล้วก็ธุรกิจอาหารนะคะหลักๆก็ปัจจัยจาก จำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศที่ลดลงต่อเนื่องนะคะการทยอยเข้ามาของวัคซีนนะคะซึ่งมองว่าจะช่วยหนุนการบริโภคในประเทศดีขึ้นรวมถึงมาตรการสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือท่องเที่ยวของภาครัฐนะคะอย่างเช่นการเตรียมขยายโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3นะคะแล้วก็แนวทางการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานะคะอย่างเช่นของตัวของวัคซีนพาสปอร์ตนะคะเนื่องจาก พบว่าหลายๆประเทศที่มีการฉีดวัคซีนแล้วนะคะจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศนั้นๆลดลงนะคะนั้นก็จะมีความเป็นไปได้ที่ให้ผู้ได้รับวัคซีนแล้วนะคะสามารถเดินทางเข้ามาประเทศไทยได้นะคะแล้วก็เรื่องของ area hotel quarantine นะคะซึ่งมองว่าจะช่วยหนุนให้ตัว occupancy rate ดีขึ้นนะคะแล้วก็RevPAR ปรับตัวดีขึ้นตามนะคะทำให้มองผลประกอบการปี 64 นะคะคาดจะขาดทุนลดลงอยู่ที่808 ล้านบาทนะคะถือว่าดีขึ้นนะคะจากปี 63 นะคะที่ขาดทุนสุทธิอยู่ที่ 2,775 ล้านบาทแล้วก็ขาดทุนปกติที่ 1,551 ล้านบาทนะคะโดยทั้งฝ่ายปรับใช้ราคาพื้นฐานปี 65 นะคะให้ไว้ที่ 34 บาทนะคะโดยยังไม่รวมการทำ M&A นะคะซึ่งคาดจะได้ข้อสรุป ก่อนนะคะจำนวน1ดีลภายในไตรมาส 1 นี้นะคะจะเป็นธุรกิจอาหารนะคะ ทางฝ่ายปรับคำแนะนำขึ้นเป็นทยอยซื้อค่ะจากขายค่ะ
ค่ะในส่วนของตลาดทองคำนะคะก็เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำร่วงลงนะคะหลุดระดับ 1,700 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะตามที่เราคาดการณ์โดยทั้งนี้เนี่ยก็มีแรงกดดันจากถ้อยแถลงของประธานเฟดนะคะนายเจอโรมพาวเวลนะคะที่มีออกมาก็ คงในเรื่องของมุมมองเกี่ยวกับแนวโน้มทิศทางเศรษฐกิจแล้วก็ในส่วนของ การที่จะยังไม่เข้าไปแทรกแซงตลาดนะคะตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้นักลงทุนค่อนข้างผิดหวังนะคะว่า เฟดน่าจะส่งสัญญาณอะไรเพื่อมา calm down ในเรื่องของการพุ่งขึ้นของตัว bond yield สหรัฐนะคะโดยเฉพาะ bond yield อายุ 10 ปีเนี่ยที่พุ่งขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบปีครั้งหนึ่งนะคะที่ระดับ 1.58% นะคะ ตรงนี้เองเนี่ยทำให้ตลาดจับตาในส่วนของการประชุมเฟดที่จะ มีในเดือนนี้นะคะวันที่ 16-17 มีนาคมนะคะว่าจะมี ความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมออกมาหรือเปล่าหรือว่ามุมมองในเรื่องของ ทิศทางของตัวนโยบายทางการเงินนะคะ ก็ในส่วนดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยก็มีการแข็งค่าขึ้นต่อนะคะเนื่องจากว่าการที่ bond yield เนี่ยปรับตัวพุ่งขึ้นมาค่อนข้างแรงนะคะเมื่อคืนนี้เนี่ยก็เป็นแรงกดดันให้ตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐเนี่ยมีการพักฐานลงมาค่อนข้างแรงเช่นเดียวกันนะคะเม็ดเงินก็ไหลกลับเข้าไปถึงในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐอีกครั้งหนึ่งนะคะดอลลาร์ index เนี่ยแข็งค่าขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบปีนะคะที่ระดับ 91.67 นะคะก็เป็น2ปัจจัยที่เป็นแรงกดดันให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวร่วงลงมาได้ต่อนะคะนอกจากนี้เองเนี่ยในส่วน ETF ทองคำรายใหญ่อย่าง SPDR นะคะ ก็มีการกลับมาปรับลดการถือครองทองคำลง 4.08 ตันเมื่อคืนนี้นะคะหลังจากที่2วันก่อนหน้าเนี่ยมีการปรับเพิ่มการถือครองทองคำขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยเรามองว่าก็ดูเหมือนว่าราคาทองคำยังอยู่ท่ามกลางปัจจัยลบนะคะขณะที่นักลงทุนเองเนี่ยกำลังรอติดตามในเรื่องของการพิจารณานะคะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ 1.9 ล้านล้านเหรียญนะคะที่กำลังเข้าสู่การพิจารณาของวุฒิสภานะคะว่าจะมีความคืบหน้าออกมาอย่างไรนะคะ ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจนะคะในฝั่งสหรัฐนะคะคืนนี้จะเป็นเรื่องของตัวเลขในภาคแรงงานนะคะก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะรวมถึงอัตราการว่างงานนะคะคาดการณ์เนี่ยในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรคาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่าอัตราการว่างงานเนี่ยจะทรงตัวที่ระดับ 6.3% นะคะคงต้องรอดูว่าดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีการตอบรับต่อตัวเลขดังกล่าวอย่างไรนะคะแล้วก็ในส่วนของราคาทองคำเองเนี่ย เรายังมองน้ำหนักเนี่ยในทางลงต่อนะคะ มีโอกาสจะลงไปทดสอบระดับ 1,675 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะในวันนี้แนวต้านที่ระดับ 1,697 แล้วก็ 1,705 นะคะ ในส่วนของตัว GOS 21 นะคะเป็นพรีเมียมเหนือราคา spot อยู่ประมาณ 3 เหรียญนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมายังแนะนำในฝั่ง short นะคะเก็งกำไรในฝั่ง short GOS 21 นะคะในกรอบ 1675 ถึง 1,700 ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของ ภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ในส่วนของตัวทองคำค่ะ